สวัสดีครับ กลับมาพบกันในคลิปรายเดือน เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนนี้มีปรากฏการณ์ดาวใหญ่ย้ายอีกแล้วนะครับ ก็คือดาวพระพฤหัสประธานของดาวศุภเคราะห์จะย้ายในช่วงปลายเดือน เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปแยกนะครับ เฉพาะดาวพระพฤหัสให้อีกทีหนึ่ง อย่างไรเข้ามาดูภาพรวมในดวงชะตาในเดือนมีนาคมนี้กันก่อนว่า ดาวที่ส่งผลในดวงชะตาเดือนนี้มีอะไรส่งผลด้านใดกันบ้าง เรื่องใดกันบ้าง รับฟังรับชมกันได้เลยครับ ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นแหละ กรรมของใครของมันวิ่งมาให้ผลของมันเอง ไม่ต้องไปผูกเวรผูกภัยกับใครหรอก หลวงปู่ล่าเขมปัตโต ฝากช่วยกดติดตามช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์คลิปให้กันด้วยนะครับ ลัคนาราศีสิงห์นะครับ ในเดือนมีนาคมนี้ดาวเจ้าเรือนของตัวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยโคจรนะครับ ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราช แต่ว่าถ้าเป็นของลัคนาอื่นน่ะได้ตำแหน่งแบบนี้ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่ามีโอกาสดีมีหน้าที่ดีๆกลับเข้ามาให้กับดวงนะ แต่ตัวสิงห์เองเนี่ยกลับ พลิกด้านนิดนึงนะครับ ก็มองว่า มีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะ พอในเดือนมีนาคมมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยเดินทางไปที่ใดเราก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหน่อยนะครับ เอายาไปด้วย เอา เครื่องมือฉุกเฉินนะครับ ใครมีโรคประจำตัวก็อย่าลืมพกยาไปด้วยนะ ก็จะดีขึ้นละนะครับ แค่นี้ แล้วก็ขณะขับรถเดินทางไปทำงานนะ ไปทำงานที่ใดก็แล้วแต่จะใกล้จะไกลก็ระมัดระวังอุบัติเหตุกันด้วยนิดหนึ่งนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ พอดูจากเนื้อดวงแล้วนะครับ ถ้าไม่ใช้ความเร็วเนี่ย ปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเร็วมากนะครับ ขับรถใจเย็นๆด้วย มาพูดถึงการงานกันบ้างนะ การงานของตัวลัคนาราศีสิงห์เองในเดือนมีนาคมนี้ ก็ต้องบอกว่างานเข้านะครับ มีงานเข้ามาดี มีงานเข้ามาเยอะเลยนะ มีการประสานงานกันเข้ามา โดยเฉพาะกลุ่มงานที่จะต้องมีการประชุมนะครับ พอเข้าประชุมเราเสนอผลงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ มักจะได้รับความนิยมหรือว่าได้รับความเชื่อถือเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นงานในเดือนมีนาคมนี้มองว่า ผ่านได้สบาย ลุยงานได้สู้งานได้เต็มที่เต็มกำลัง ทำอะไรก็เหมือนจะเข้าฝักเข้าทางเข้ารูปเข้ารอย ตัวลัคนาราศีสิงห์ไปซะทั้งหมด พองานดีปุ๊บเราก็ลุยเต็มที่ถูกไหมพอลุยเต็มที่ก็จะไปป่วยไงครับอย่างที่ต้นคลิปพูดมาเพราะฉะนั้น อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยแล้วกันนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์อย่าเพิ่งไปเต็มที่กับงาน จนลืมสุขภาพตัวเอง เพราะอย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับความโชคดีทางหน้าที่การงานของสิงห์เองเนี่ยนะครับยังเกิดขึ้นในระยะยาวๆนะมองว่าไม่ค่อยเห็นอุปสรรคไม่ค่อยเห็นปัญหาอะไรแล้วแหละ นี่คือภาพรวมระยะยาวเลยนะครับเพราะฉะนั้นลุยได้เต็มที่ งานดีนะครับเงินก็ดีตามด้วยนะแต่เงินที่ดีตามมาเนี่ยเขาเรียกทำงานอะไรนะครับเงินก็เข้าเงินก็เข้าทำงานอะไรแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับเป็น บางทีบางคนไม่ได้เป็นเงินเป็นเกียรติยศเพราะว่าถ้าพูดเป็นเงินก็คือทำอาชีพธุรกิจส่วนตัวนะครับอันนี้ก็จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำเข้ามาเลยนะครับในเดือนมีนาแต่ถ้าทำงานประจำอยู่แล้วเงินจะมาจากไหน ก็เปลี่ยนเป็นในเรื่องของอ่าความชื่นใจหรือว่าเป็นคำชื่นชมต่างๆนานาในบริษัทเนี่ยนะครับกลับเข้ามานะเป็นผลดีให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ตลอดทั้งเดือนมีนาคม แต่ถ้าใครบอกว่าเออฉันทำงานประจำอยู่แล้วฉันอยากจะหางานพิเศษเพิ่มเติม เดือนมีนาคมนะครับลุยได้เริ่มต้นได้ หางานพิเศษเพิ่มขึ้นมาแล้วเดี๋ยวงานพิเศษต่างๆที่เพิ่มเข้ามานั้นนะครับจะเป็นตัวสร้างเงินสร้างรายได้กลับเข้ามาให้กับตัวสิงห์เองนะครับในระยะยาวๆไปเลยนะครับเพราะว่าเป็นคนที่สามารถทำงานได้หลากหลายนะทำงานได้แบบเยอะเลยนะครับพระราหูเองเนี่ยเข้ามาสู่ในเรื่องของการงาน ราหูแปลว่าทำงานในหลากหลายรูปแบบ นะครับเขาเรียกว่าทำงานจับนู่นจับนี่จับอะไรเนี่ยนะครับ เข้ามาไปซะทั้งหมดอย่างบางคนนะเปิดร้านอยู่แล้วเคยขายของอย่างหนึ่ง นะครับอันนี้พูดถึงธุรกิจส่วนตัวเคยขายของอย่างหนึ่งแล้วก็นำสินค้าอื่นๆเข้ามาเพิ่มเข้ามาเพิ่มให้มากๆหน่อยแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าธุรกิจที่นำสินค้ามาหลากหลายช่องทางหลากหลายรูปแบบเนี่ยแล้วก็ขายมั่วๆไปเลยนะแบบนี้นะครับถึงจะเข้าทาง เดือนมีนาคมนี้สามารถเริ่มต้นได้ โดยสรุปนะครับ งานดีนะครับสู้เต็มที่ลุยเต็มที่ เงินก็ดีด้วยนะเดือนมีนาคมทั้งงานดีทั้งเงินดีแต่สุขภาพไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ทีนี้องค์ประกอบอื่นๆนะครับที่มามีผลกระทบมีอะไรอีก นายกับบริวารนะบางคนเป็นหัวหน้างานก็มีบริวาร ถามว่าข้อนี้เป็นอย่างไรก็บอกว่าบริวารของชาวลัคนาราศีสิงห์เอง เดือนมีนาคมนี้ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรให้มากมายนักนะครับเพราะว่าถ้าเขาสร้างปัญหาเดี๋ยวปัญหามันก็เกิดขึ้นกับตัวเขาเอง สิ่งที่เคยทุกข์ใจสิ่งที่เคยมีปัญหาในครั้งเก่าก่อนนะตั้งแต่ปีหกสามเนี่ย คงจะไม่ได้เกิดขึ้นอีกครั้งแล้วแหละนะในเดือนมีนาคมนี้รวมถึงปีหกสี่นี้ แต่มองไปในแง่ดีซะมากกว่าทีนี้บริวารถามถึงหัวหน้างานบ้าง นะครับก็มองว่ายังมีโอกาสนะครับที่สร้างปัญหากลับเข้ามาบางทีในเรื่องของความคิดเห็นต่างๆนี้อาจจะไม่ตรงกันบ้าง แต่ถ้าทั้งชาวสิงห์นะครับกับหัวหน้างานมาทำงานร่วมกันถามว่าไปกันด้วยดีไหมโอ้เรียกว่ารุ่งเลยแหละหัวหน้างานกับเรานั้นอาจจะมีปัญหากันอยู่เรื่อยๆแหละนะครับเรียกว่าไม่จบไม่จบระยะยาวเลยแต่เดือนมีนาคมนี้ร่วมกันทำงานอย่างเข้าที่เข้าฝักเข้าฟอร์มทำให้ผลงานต่างๆนั้นออกมาได้เป็นอย่างดี ทีนี้มาพูดถึงในเรื่องของความรักกันบ้าง ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะ จนถึง มีนาคมช่วงประมาณครึ่งเดือนแรกแล้วกัน ในเรื่องของความรักยังคงมีความหวานชื่นนะเรียกว่า พูดอะไรก็หวานชื่นไปซะทั้งหมดนะครับค่อนข้างที่จะมีความรักในแง่มุมไปในทางที่บวก ดังนั้นนะครับครอบครัวที่เคยมีปัญหากันอยู่ มีนาคมครึ่งเดือนแรกยังสามารถมาคุยกันได้ สามารถที่จะมากลับมารักกันได้ใหม่มาสร้างความสดชื่นกันได้ใหม่นะอันนี้คือข้อที่ดี คนที่โสดนะครับก็ยังมีเกณฑ์ดีแหละที่มีโอกาสบางทีได้รับข่าวข่าว ที่ดีมีเพื่อนแนะนำให้รู้จักกันนะครับแบบนี้ในเดือนมีนาคมนี้ยังคงเป็นไปในลักษณะแบบนี้ได้อยู่ แต่เดี๋ยวพอเข้าสู่ ครึ่งเดือนหลังนะครับครึ่งเดือนหลังนี่ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกแต่ของความรักเนี่ยอาจจะหดหู่ลงไป เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะไปลุยงานเต็มที่ไงนะครับ ใครมีปัญหากันให้รีบเคลียร์นะให้รีบกลับมาอยู่ในสภาพดี นะในช่วงครึ่งเดือนแรกเลย ไม่งั้นนะครับถ้าปล่อยยาวไปหรือว่าเล่นตัวกันต่อไปในระยะยาวเนี่ย ประมาณช่วงครึ่งหลังนะครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนานี้อาจจะมีเกณฑ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในเรื่องของความรักบางครั้งไม่คิดว่าจะถึงขั้นสุดนะบางคนแบบโอ้อยากจะงอนเฉยๆไม่คิดว่าจะเลิกจริงอะไรเงี้ย นะ เลยมองว่ามีนาคมครึ่งเดือนแรกรีบปรับนะครับในเรื่องของความรักกลับเข้ามาให้สมบูรณ์ก่อนนะ พอเดี๋ยวพอครึ่งเดือนหลังเนี่ยเราลุยงานเต็มที่ จะได้ไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปสนใจอะไรมากนัก รักก็จะได้อยู่กับชาวลัคนาราศีสิงห์ไปยาวๆเลย ปลายเดือนนะพระพฤหัสย้ายคนนี้ย้ายระยะยาวด้วยเดี๋ยวจะมีเหตุการณ์อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาทำคลิปเพิ่มเติมให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์อีกครั้งครับ ขออนุญาตนำคำสอนหลวงพ่อจรัญ โง่ไม่เป็น เป็นใหญ่ ยาก ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาอารักษ์ทั้งหลาย ช่วยปกปักรักษาให้ทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความเจริญ พ้นภัยทุกประการ มีแต่ความร่ำรวยเข้ามาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ